ยกรัฐมนตรีก็เชิญชวนคนไทยร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทงกันแล้วครับโดยนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้เชิญชวนคนไทยร่วมงานลอยกระทงประจำปี 2568 เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจผ่านการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนแล้วครับซึ่งนายอรรถกรศิริลัทยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้นำคณะเข้าพบนายกรัฐมนตรีเพื่อประชาสัมพันธ์การจัดงานที่ชื่อว่ามหาลอยกระทง World Event โดยงานมหาลอยกระทงนี้จะจัดขึ้นใน2จังหวัดได้แก่จังหวัดสุโขทัยคือวันที่ 27 ตุลาคมถึงวันที่ 5 พฤศจิกายน 2568 ณ บริเวณวัดชนะสงครามและตระพังตะกวนครับอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยและอีกที่หนึ่งคือที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอันนี้จัดวันที่ 2 ถึงวันที่ 6 พฤศจิกายน 2568 ณ วัดพระรามโดยนำเสนออัตลักษณ์ประเพณีลอยกระทงผสมผสานภูมิปัญญาท้องถิ่นกับนวัตกรรมแสงสีเสียงเพื่อสร้างแรงบันดาลใจและประสบการณ์ที่ดีให้กับผู้ร่วมงานนอกจากนี้แล้วยังสนับสนุนการจัดงานในพื้นที่อัตลักษณ์กันทั่วประเทศอย่างเช่นประเพณีเดือนยี่เป็งจังหวัดเชียงใหม่และประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีป 1,000 ดวงที่จังหวัดตากส่วนทางด้านอีกงานหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันคืองานที่ชื่อว่าวิจิตรเจ้าพระยา 2025 ครับซึ่งก็จะมีการจัดแสดงแสงสีเสียงบริเวณสถานที่สำคัญริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาตลอด 45 วันเต็มคือวันที่ 1 พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ 15 ธันวาคม 2568 นี่แหละครับตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาครับพร้อมทั้งมีไฮไลท์สำคัญที่สำคัญเลยนั่นก็คือการแสดงโดรน 500 ลำด้วยกันบริเวณสะพานพระราม 8 ทุกวันศุกร์และมีการจุดพลุประกอบเอฟเฟกต์สุดยิ่งใหญ่อลังการยิ่งใหญ่กันเลยทีเดียวครับบริเวณสะพานพระพุทธยอดฟ้าอันนี้จุดทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับพี่น้อง